คุณ chaeunwoo ฮะ เนื่องจากที่อโลฮาทุกคนตัวนี้เป็นนางเอกแล้วใช่ไหมฮะเขาก็มีความปรารถนาที่เขาอยากจะเป็นน้องหมาทำไงดีฮะคุณ
네.
chaeunwoo
아, 강아지요?
อยากเป็นหมาเหรอครับ
아, 사람으로 변해야 되겠네.
งั้นเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนเป็นคนด้วยเนาะ
아, 이거 어떻게 해야 하나?
ต้องทำยังไงดีอ่ะ
고민이네.
ต้องคิดเลยนะเนี่ย
와랑나깝,
ระวังนะครับ
레왕나깝.
ระวังนะครับ ระวังตัวไว้นะฮะทุกคน
네. 여러분은 이미 사람인 것 같습니다.
ทุกคนเป็นมนุษย์อยู่แล้วนะครับ
강아지가 안 보여요.
มองไม่เห็นน้องหมาเลยครับ
คุณโดนจุ๊บไปแล้วเหรอฮะ คุณโดนคุณ chaeunwoo จุ๊บไปแล้วเหรอฮะ
어, 여기서 강아지 소리 나는데.
อุ้ยทำไมมีเสียงน้องหมาด้วย
หรือเขาโดนคุณจุ๊บไปแล้ว
어떻게 사람으로 바꿔야 되나?
ทำยังไงงั้นต้องเปลี่ยนเป็นคนเหรอครับ
Come here, come here.
โอเค ภารกิจและผ่านปรบมือหน่อย คุณ chaeunwoo